ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่ศาลากลางมาที่ห้องทำงานของทางท่านรองคุมพลบรรเทาทุกข์เลยนะฮะเพราะว่าในช่วงสงกรานต์ปีนี้นี่ที่จริงแล้วมีนโยบายเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วว่าทุกพื้นที่ต้องตายเป็นศูนย์ครับแต่ว่าจังหวัดนครพนมของเรานั้น ปีนี้นะฮะถึงไม่ว่า จำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุมันลดลงนะแต่ว่าตายถึงห้าคนเนี่ย เป็นยังไงครับมันมีข้อผิดพลาดหรือยังไงหรือมีอะไรบ้างที่มันเป็นปัจจัยให้เกิดตรงนี้เนี่ยต้องมาถามท่านรองคุมพลบรรเทาทุกข์ครับที่ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าให้ดำเนินการในเรื่องนี้สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับครับ
มันเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับเรียนที่พร้อมพันธ์นะครับว่า ปีนี้เนี่ยจริงๆเราก็ ดำเนินการตามมาตรการ ที่จะลดนะฮะลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ให้ได้มากที่สุดนั่นแหละแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยผู้คนนะครับก็หลั่งไหลเข้ามานครพนมมาก
ครับ
มากพอสมควรนะครับซึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิด ปัญหากับบ้านเรานะฮะ
ครับ
ครับในการปฏิบัติงานของพวกเราอยากเรียนที่หนึ่งนี่ว่า ไอ้เรื่องของจุดตรวจนะครับจุดตรวจทั้งหลายแหล่ที่ดำเนินการเนี่ย เราคิดว่าเราก็พร้อมกันนะครับ
ครับ
เพราะจุดตรวจที่อยู่สายทางหลักนั้นนะฮะก็มียี่สิบสองจุด ซึ่งก็กระจายกันไปซึ่งตรงนี้ก็เป็น จุดที่เรามีการแจ้งเตือนนะครับให้กับผู้
คือเพิ่มจุดบริการเป็นด่านตรวจขึ้นมา
ด่านตรวจขึ้นมา
อันนี้มีเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครบ
ครับมี มีครบครับตรงนี้ก็ยี่สิบสองจุดแล้วก็ในส่วนของหมู่บ้านชุมชนเนี่ยก็ปีนี้ก็เท่ากับรอบที่
ครับผม
ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดนะฮะ
ครับ ตรงนั้นเรียกว่าจุดบริการ
จุดบริการแล้วก็เป็นจุดแจ้งเตือนด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
สาเหตุของการเกิดนะฮะ
คือ
ปีนี้ยังเป็นเรื่องของเมาสุราอยู่นะครับเมาสุรานี่ตกไปถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นสาเหตุของการเกิด
ครับ
แล้วก็ขับรถเร็วนี่ก็ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัยนี่ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
คือสรุปว่ามีทั้งเมานี่มากกว่าเพื่อนละ
ครับ เมามากกว่าเพื่อน
อ่าแล้วก็ลงมาก็ขับรถเร็ว
ขับรถเร็ว
ประมาทนั่นแหละ
ประมาทนะ
เสร็จแล้วก็สาเหตุอื่นนะฮะ
ครับสาเหตุอื่นครับอย่างนี้
นี่เป็นที่มาของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ครับซึ่งในส่วนของสาเหตุที่มันเป็นสาเหตุอื่นเนี่ยอยากจะเรียนท่านว่าณวันนี้นะ มีข้อสังเกตว่าผู้ใหญ่เนี่ย ชอบ เผลอเลอนะพูดง่ายๆเอาเด็กไปเล่นด้วยเนี่ยครับก็มันก็ผิดแล้วล่ะนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ไม่น่าจะ
ครับ ครับผม ฮะ ครับ
มีละนะครับ
ครับผม
ครับส่วนถนนนะฮะที่มันเกิดนะฮะ เขาบอกว่าในพื้นที่อบตหมู่บ้านเนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
คือถนนสายรอง
สายรองนะครับในหมู่บ้านนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทางหลวงแผ่นดินนี่ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ถนนในเขตเทศบาลก็มีประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทางหลวงชนบทประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่จริงๆแล้วนะฮะในการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมว่า ต้องดูให้ลึกว่าถนนสายหมู่บ้านชุมชนนะฮะแล้วก็ถนนสายรองไม่ว่าจะเป็นทางหลวงชนบทหรือทางหลวงเนี่ยที่มันเกิด มันก็ล้วนแต่เกิดในพื้นที่ที่อยู่ในละแวกชุมชนทั้งนั้นแหละ
ครับผมผมครับ
เราจะต้องทำยังไง
ไอ้เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะถามก็คือเรื่องของการ
ครับ
ตั้งด่าน หรือจุดบริการขึ้นมาในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็บางที่บางแห่งเราเคยคุยกันนะว่า
อ่าฮะ
นั่งอยู่ทั้งวันไม่ทำอะไรเลย
ครับครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้ผมก็เห็นนะบางบางครั้งบางทีนะขอขอประทานอภัยไม่ทราบว่ามีหรือเปล่า
ครับ
ก็เอาเหล้าเอายามาดื่มเป็นตัวอย่างด้วยอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ทางท่านรองว่ายังไงครับ
อ่า ครับตรงนี้นะฮะมันก็เป็นเรื่องที่เราถกกันในที่ประชุมนะครับ
ครับว่าไงฮะ
ว่าต่อไปนี้เนี่ยมันจะต้องมีมาตรการและนะครับมาตรการในการที่จะดูแลกัน
ครับ
มันมีหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดนะครับที่ต้องทบทวน ครับประเด็น ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับ
<coughs> ทีนี้ก็ขอไปถึงมาตรการดีกว่า
มาตรการอะไรอ่ะ
ครับมาตรการว่าปีหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรกันนะฮะ
ครับผม
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ท่านนะขออนุญาตเรียนว่าณวันนี้เนี่ยเราตามหลังเขา ไปทำช่วงที่ เฝ้าระวังก็ไปประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ย
ครับ
มันก็ยังไม่ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็พูดไปเมื่อเช้านะครับว่าเอาละต่อไปนี้เราจะต้องมีการทำเชิงลึกบ้างมีการทำ
ครับ
ในเรื่องของรายละเอียดนะครับปลีกย่อยที่จะต้องลงในระดับพื้นที่
ครับ
ให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เสนอไปว่าประชาสัมพันธ์จังหวัดเนี่ยจะต้องเป็นแม่งานหลักนะฮะ
ครับ
แม่งานหลัก ทำการประชาสัมพันธ์เนี่ยหรือว่าการสร้างกระแสตรงนี้เนี่ยโดยสื่อเนี่ยนะครับสื่อที่เข้าถึงประชาชนมากที่สุดเนี่ยก่อนเวลานะฮะ
ครับ ครับ
อย่างน้อยเดือนสองเดือนแล้วเราคุยกันแล้วนะฮะ
ครับผม
โดยคนที่ต้องมาร่วมนะครับในการที่จะอยู่ในลูปนี้นะฮะในวงวงวงจรของการประชาสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีของทางสวทนะฮะ
ครับ
สทรเรานี่แหละนะครับแล้วก็วิทยุชุมชนต่างๆนี่
ครับ ครับ
ต้องมานะครับมาร่วมกันประชุมปรึกษาหารือแล้วก็วางแนววางกรอบประชาสัมพันธ์ว่าทำยังไง จะกระตุ้นให้เกิดจิตสำนึกมากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็คงจะบอกเรียนประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าควรจะทำในลักษณะ
ครับ
เอ็ม โอ ยู มาร่วมกันเลยเรามีแนวทางยังไง
ครับ
ล้อมรวมจิตใจนะครับสร้างจิตสำนึกร่วมกันในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านได้รับรู้ถึงวิธีการในการป้องกันแก้ไขปัญหาการกระตุ้นเตือน
ครับอัน
ครับให้กับชาวบ้านตรงนี้นะฮะครับ
อันนี้เนี่ยเคยทำมาในปีที่แล้วนะสงกรานต์ผมเข้าร่วม
ครับ
ทำ เอ็ม โอ ยู กับทางด้านหน่วย อี เอ็ม เอส หนึ่งหกหกเก้าด้วยนะ
ครับครับครับ
ก็ไม่มีคนตายนะ
ครับ
มันก็ส่งผลให้ทางรายการของเรานี่ไปรับรางวัลที่อุดรแต่ปีนี้มันไม่มีอย่างนั้น
ครับ ครับ
นะแต่ท่านคิดว่าปีต่อไปต้องทำอย่างนี้ครับก็ยินดีฮะยินดี
ครับต้องต้องทำดีครับส่วนหนึ่งครับ
ผมก็ยินดี
ในส่วนของชุมชนท่านฮะมันเป็นข้อสังเกตละนะครับเมื่อกี้พูดถึงว่าตายก็ในถนนของหมู่บ้านชุมชนเยอะนะฮะ
ครับ อ่า
ก็แสดงว่าเหตุมันเกิดที่ชุมชน หมู่บ้านชุมชนนี่แหละเป็นตัวสำคัญ่ฮะ
ใช
ข้อคำนึงประการหนึ่งก็คือพวกเราไปมองว่าณวันนี้เรามีการใช้อาสาสมัครอปพร
ครับ
อปพรบ้างตำรวจชุมชนบ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านบางที่ที่นั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ซึ่งการปฏิบัติของพวกเราเนี่ย มันชินนะครับมันหลายปีแล้วนะครับเฝ้าไปเฝ้ามากลายเป็น
งานรูทีน
มาประเพณีก็ไม่ใช่วัฒนธรรมเป็นเป็นวิถีอ่ะเป็นวิถีปฏิบัตินะครับ
พอถึงปีใหม่สงกรานต์มาตั้งด่านอะไรประมาณนี้
ครับครับ ครับตั้งด่านตั้งด่านเสร็จก็มานั่งคุยกันนะฮะนั่งคุยกันเปิดไฟว่าว่าว่าบ้าง
ครับผม
แต่ว่าวันสุดท้ายก็ปิดไฟซะแล้วนะครับก็ไปนั่งกันเฝ้ากันอยู่ไม่ได้โบกไม่ได้
อันนั้นสิครับครับ อ่า
ทักทายอะไรกันเลยนี่ครับตรงนี้นะฮะเรา ก็มีความคิดร่วมกันว่าเอาอย่างนี้นะฮะ
เอายังไง
ปีต่อไปเนี่ยนะครับคงจะต้องมีการซักซ้อมกลุ่มปฏิบัติ โดยเฉพาะทางผู้ช่วยฝ่ายป้องกันของแต่ละหมู่บ้านนั่นแหละนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ช่วยป้องกันบ้างแล้วก็ในส่วนของ หัวหน้าทีมอปพลนะครับของหมู่บ้าน
ครับ ครับ
แต่ละหมู่บ้านนี่เราจะเชิญมาแหละมาคุยกันที่อำเภอนะครับ
แนวทางปฏิบัติ
เพื่อซักซ้อมและแนวทางปฏิบัติและวิธีการปฏิบัติให้ถูกต้องนะฮะตรงนี้นะครับ
ครับผม
ว่าจะทำกันยังไงซึ่งจริงๆนะครับเราไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้เขามา ใช้อำนาจหน้าที่ในการมา ตรวจมาโบก
ครับ
ตรวจตัวแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ก็คงจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าจะต้องมา
ครับ
สร้างจิตสำนึกร่วมกันกับเขานะครับให้เขามีความรู้ถึงวิธีการในการกระตุ้นเตือนนะครับกระตุ้นเตือน
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะให้ทางเขาเนี่ยได้มีความฮึกเหิมนะขออนุญาตใช้คำว่าฮึกเหิมในการปฏิบัติงานแล้วก็มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติ
ฮะ ครับ ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราสามารถจะควบคุมพวกวัยรุ่นนะฮะได้เยอะพอสมควร
ครับ สมมติอย่างนี้ท่านรองครับผมผมผมพอที่จะมีประสบการณ์คืออย่างเช่นสมมติว่าเราไปตั้งด่านในในหมู่บ้านอย่างนี้เห็นกลุ่มวัยรุ่นนั่งทานอาหารนั่งดื่มเหล้าสูงส่งเสียงเอะอะโวยวายอย่างเงี้ย
ครับฮะฮะ ฮะฮะ ครับฮะฮะ ครับ ครับ
หน่วยนี้เนี่ยจุดนี้ก็เข้าไปแนะนำ
เท่าไหร่ ต้องเข้าต้องเข้าฮะต้องเข้า
ต้องไปบอกเขาอย่างนี้เป็นต้น
ครับครับฮะ
เห็นลูกใครที่เห็นว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือมีเรื่องมีราวก็เข้าไปพูดกับผู้ปกครองไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าที่ตรงนี้
หน้าที่ครับหน้าที่ฮะ
ครับ การโบกรถโบกลานี่เป็นเรื่องรองเลยฮะ
ลองฮะตรงนี้เราก็พยายามเพราะว่าโดยทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
การเรียกตรวจเรียกอะไรเนี่ยมันเป็น ภาระของพนักงานเจ้าหน้าที่นะนะฮะ
ใช่ มันมันต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย
พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายซึ่งเราก็นั่นกันแต่ฮะ
ครับ บางที บางทีถนนสายหลักเนี่ยเรามาตั้งด่านอยู่ข้างๆก็เอาสิ่งกีดขวางมาขวางทางจราจรถ้าเกิดว่าเขาชนปั้งขึ้นมานี่มีความผิดนะครับ
ครับอ่าอ่าครับ ครับครับนี่แหละปัญหาฮะ
เราไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
ครับฮะ
บอกว่านายกอบตสั่งนายกไม่มีไม่มีอำนาจนะนายกไม่ใช่เจ้าพนักงานจราจรนะท่านรองใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับผม
แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำอย่างนั้นปีนี้เนี่ย มันก็เยอะนะสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดในหมู่บ้านชุมชน
ใช่ไหมฮะโอ้มากเลยฮะ
มากฮะ เราจะพิจารณากันว่า ไอ้ในจุดต่างๆที่แต่ละอำเภอเสนอมาเนี่ย
ครับ
ต้องดูว่าจุดไหนที่เหมาะสม
ครับผม
พื้นที่ใดที่เหมาะสมอย่างที่พี่พร้อมพันธ์ก็รอบที่แล้วเนี่ย ตอนปีใหม่นะ
ครับ
ก็ได้มีการแจ้งกันว่าบางจุดไปตั้งตรงจุดที่มันล่อแหลมต่อเกิดอันตรายเนี่ยมันไม่ได้นะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะตั้งต่อไปนี้ต้องมีการเลือกกัน
ใช่ใช่ ครับผม
พิจารณาจุดไหนเป็นจุดร่วมนะครับคนสัญจรไปมามากไม่ได้หมายความว่าไปเลือกเฉพาะจุดที่มันจะต่อไฟได้
อ่า ต่อที่มันสะดวกสะดวกตัวเองแต่ไม่นึกว่ามันเป็นที่อับกระสุน
เออต่อต่อไฟได้เนี่ยครับ อ่าครับ
ทำให้เกิด
ครับครับ
จะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ครับเราต้องไปเลือกเลือกจุดที่เหมาะสมเพื่อเป็นการกำหนดจุดจุดนะฮะ
ครับผมครับ ครับ
นอกจากนั้นนะครับในหมู่บ้านชุมชนเนี่ยก็มีแนวความคิดว่าต่อไปนี้ในส่วนของสถานศึกษาเนี่ย นะครับจะต้องขอความร่วมมือกับเขาโรงเรียนบ้านเรานี่แหละนะครับหมู่บ้านเนี่ยก็
ครับผม
เอ่อก่อนวัน รณรงค์นะครับก็จะขอความร่วมมือจากโรงเรียนให้พาเด็กน้อยๆเราเนี่ยนะครับท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทองเนี่ย
เอาขนาดนั้นเลย
เดินไปตามซอกตามซอยในหมู่บ้านสักห้าวันเลยไปบอกว่าอย่าให้ลูกดื่มเหล้าควบคุมกันนั่นไปอย่าไปออกไปเล่นน้ำสงกรานต์มากเป็นแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ให้เด็กช่วยรณรงค์
ให้เขา ให้เด็กด้วยนะฮะให้เขาไปตามหมู่บ้านไอ้ตามซอกตามซอยเนี่ย
เออ อืม
สักห้าวันหกวันเนี่ยก็จะเป็นเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยให้ช่วยกันดู
ครับผม ครับ
นอกจากนั้นคุณครูก็น่าจะมีการให้เด็กเนี่ยนะเขียนจดหมายถึงผู้ปกครอง
ครับ
บอกว่าคุณพ่อคุณแม่อย่าไปดื่มเหล้าในวันสงกรานต์ให้มากอย่าออกเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะครับตรงนี้จะเป็นวิธีการหนึ่ง
อย่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูก
ครับ ครับ ในส่วนของถนนหลวงนะครับยี่สิบสองจุดที่เราว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เรียนอย่างนี้ว่าต่อไปนี้เนี่ยมันจะต้องมี จุดที่พอที่จะชะลอรถได้นะฮะชะลอรถได้แล้วก็จะมี โทรโข่งเรานี่แหละประชาสัมพันธ์
ครับ
แนะนำนะครับบอกฝนตกถนนลื่นนะต่อไปข้างหน้ามันมีชุมชนหนาแน่นนะครับขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าใช้ความเร็วเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำนองนั้นนะ
ครับ ครับผม
ก็จะมีการเป็นกำหนดให้จุดจุดตรงนี้
ครับ
พูดได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็กิจกรรมวันสงกรานต์นะท่านนะขออนุญาตเรียนว่าณวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่กิจกรรม ที่ จะทำให้เกิดบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งหมายเอาไว้นั่นนะฮะ
ครับ
มันจะต้องมีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เลยนะ
ครับผมเช่น
กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เช่นนะฮะต่อไปนี้เนี่ยบริเวณพื้นที่ที่เราโซนนิ่งนะครับโซนนิ่งปีนี้ก็ขออนุญาตนะฮะก็หลายคนก็พูดกันนะฮะว่ามันแคบ
ครับ ครับผม
มันแคบมันไม่สามารถจะ
อันนี้ในเขตเทศบาลถนนข้าวปุ้น
ครับ อาจจะต้องคุยกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็บริเวณข้างถนนก็เป็นร้านจำหน่ายสุรา
ครับ
ซึ่งในทางปฏิบัติเองเราก็ถือว่าถ้าไป ห้ามเขาจำหน่ายสุราเป็นการรอนสิทธิ์นะเพราะเขาอนุญาตแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหลบนะครับปีหน้าเนี่ยต้องไปหาพื้นที่ที่เหมาะสมกว่านี้
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เวลาจะเข้าไปตอนนี้มันต้องมีทางออกทางเข้า
ใช่ใช่ใช่
ทางเข้านี่เป็นไปได้ไหมทางวัฒนธรรมนี่จะต้องเป็นคนไปกำหนด
ฮะ อือฮึ
แนวทางว่าเอา ก่อนเด็กลูกน้องลูกหลานทั้งหลายเราจะเข้าเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ย ไปรดน้ำพระซะเอาพระพุทธรูปไปวางทุกคนไปรดน้ำพระหรือว่าไปดูพระพุทธ
ครับ อ๋อ คือคือผู้ใหญ่เราทำให้เห็นว่า
ครับ ฮะ
ประเพณีปฏิบัติเราเป็นยังไง
ครับ ครับฮะ
ใช่ไหมฮะเอาพุทธภูแก่ไปสาดน้ำเป็นตัวอย่างตอนเปิดก็ได้
ครับฮะ ครับ ครับ
เสร็จแล้วจะเข้าไปในอุโมงค์น้ำนี่
ครับ ครับ
มีที่สงพระอะไรต่างๆให้เด็กเขารู้
อ่าคือมันจะต้องมีเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมนะฮะให้รู้ว่านี่ประเพณีสงกรานต์คืออะไร
ครับ โอ้ครับผม
แล้วก็จุดหลักอะไรก็ควรจะเสริมเข้าไปแล้วก็ตรงนี้เรียนท่านนะว่ามันไม่ใช่เฉพาะจุดโซนนิ่งนะครับ
ครับ ครับ
จุดที่เราพูดกันนี่นะฮะ มันจะต้องไปพูดถึงตำบลหมู่บ้านด้วยณวันนี้เนี่ยตำบลหมู่บ้านบางท่านเนี่ย นักการเมืองบางท่านดูคุณนะครับทั้งอดีตบ้างอะไรบ้างเนี่ยจะไปเปิดงาน
ครับ
ตอนเย็นไม่มีคนครับเพราะเล่นน้ำกันซะมากไปถึงห้าโมงหกโมงทำให้
เขาเขากลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วนะครับนี่ก็เป็นปัญหา ต่อไปนี้เนี่ยครับกลุ่มที่จะต้องช่วยกันกับทางวัฒนธรรมเนี่ยผมคิดว่าอสม
ครับผม
กับแม่บ้านของพชนี่จะต้องร่วมกันแหละเป็นผู้บริหารจัดการชุมชนเพื่อให้เกิดแนวทางที่ดีนะครับ
ครับผม ครับ ในในหมู่บ้านเนี่ยท่านรองท่านรองก็เป็นคนนครพนม
ฮะ ครับ
เมื่อก่อนเราสมัยเป็นเด็กๆใช่ไหม
ครับ
ถ้าถึงสงกรานต์ก็เอาพระลงเรียกว่าพระลง
ครับ ครับฮะฮะฮะ
บายบายเราก็ไปนำดอกไม้
ไปนำดอกไม้ฮะ
มีหมู่บ้านหนึ่งที่น่าเป็นตัวอย่างบ้านดงติ้ว
ครับ
นะบ้านดงติ้วตำบลบ้านกลางเนี่ยนะฮะ
ครับฮะฮะ
วันที่สิบสี่สิบห้าเนี่ยเขามีการจัดงานนำดอกไม้นะฮะ
ครับฮะ
อันนี้เป็นประเพณีอันงดงาม
ครับ
ดูแล้วมันมันมีความรู้สึกว่ามันมีความหมายนะฮะ
ครับ
อันนี้เราเราขอโทษ พอเราเปิดสงกรานต์ปุ๊บก็จะเห็นเด็กๆนั่งรถกระบะสาดน้ำใช่ไหมฮะเล่นแป้งเต้นอะไรแดนอะไรพวกเนี้ย
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ มันมันมันไม่ถูกครับ ครับบรรยากาศเก่ามันไม่มี
ใช่ใช่
บรรยากาศเก่าเราก็รู้นะครับว่าใกล้เวลาสรงน้ำพระเราก็จะมีพระมา
ครับ
แล้วให้เราสรงน้ำตามรางเลยนะฮะรางรถพระบ้างอะไรเนี่ยเสร็จแล้วตอนเย็นเราก็ไปนำดอกไม้อย่างท่านว่ามาเวียนเทียนรอบอ่ามามาอ่าพากันเดินนะฮะเดินรอบบริเวณที่พระที่เรานั่นนะก็
ครับ ครับผม ครับ ใช่
ถวายดอกไม้ถวายดอกไม้เสร็จก็รถใช่ไหม
ครับ ครับผม
นี่ก็เป็นเรื่องสนุกสนานที่วิ่งกันตับแลบเลยนะครับ
ครับเนื่องจากเวลาจะหมดแล้วคืออย่างนี้พูดสรุปว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่ขับรถเร็วเมานะฮะเสร็จแล้วก็อย่างหนึ่งสถานที่ต่างๆก็อาจเป็นอุปสรรคอยู่บ้าง
ครับ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะไม่ตรงประเด็นบางจุดนะฮะทำให้เราเสียโอกาสและที่สำคัญที่สุดก็คือแบบอย่างวัฒนธรรมประเพณีที่เราเคยปฏิบัติกันมาเนี่ยมันหายไป
ครับ ครับ
ต่อไปเราจะต้องแก้ในจุดนี้ด้วยและการประชาสัมพันธ์เนี่ยในการรณรงค์เนี่ยไม่ใช่ว่าถึงวันค่อยมาพูด
ต้องแก้ มันฮะใช่ใช่
มันต้องทำมาโดยตลอดนะ
ครับ
อย่างนี้เราก็เคยทำมานะฮะท่านรองครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท้ายนี้ท่านมีอะไรที่จะฝากครับเชิญนะ
ก็คืออย่างนี้ท่านนะก็ งาน ตรงนี้นะครับงานสงกรานต์ตรงนี้มันเป็นภารกิจของทุกฝ่ายทุกหมู่ทุกเหล่า ซึ่งณวันนี้คณะกรรมการคณะทำงานที่เรานั่งคุยกันเนี่ยก็เป็นปลายเหตุ แต่ส่วนที่จะต้องทำต่อก็คือว่าใครมีฟังก์ชันอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับจะต้องลงมาช่วยกันซึ่งตรงนี้ก็ได้มอบทางปภไปแล้วนะครับว่าต้องเชิญส่วนราชการหน่วยงานมาเพื่อจะทำแผนปฏิบัติการร่วมกันก่อนที่จะ
ครับ
เข้าวันสงกรานต์ให้แต่ละคนแต่ละหน่วยแต่ละฝ่ายช่วยกันไปทำนะครับแล้วก็วันสงกรานต์ฝากนิดนึงท่านนะ
ครับ ครับ
ที่อื่นเขาสงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์แล้ว
ครับผม
กับในส่วนของพวกเราจะต้องเริ่มนับ
ครับผม
ในปีต่อไปใครเข้าเขตบริเวณอย่างน้อย ไม่มีครับ
ครับผมครับ
ก็ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเราจะเข้าสู่
ครับ
งานสงกรานต์ปลอดแอลกอฮอล์
ครับแล้วต้องหาทางในการตัดต้นตอของการเกิดอุบัติเหตุนะฮะเราไม่ได้หมายความว่าพอถึงหน้าเทศกาลต่างๆค่อยรณรงค์ครับถ้าหากว่าเรารณรงค์ได้ทุกวันก็จะเป็นเรื่องดีนะฮะ
ครับ
ครับผมหมดเวลาพอดีครับท่านรองโอกาสหน้าจะหาโอกาสมาคุยกันใหม่นะฮะขอบพระคุณท่านรองคุมพลบรรเทาทุกข์นะฮะและก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับถ้ามีโอกาสดีๆอย่างนี้พร้อมพันธ์ทีวีจะมานำเสนอครับ